ถ้ามีใครบอกคุณว่า อีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า มนุษย์จะสามารถอัปโหลดจิตสำนึกของตัวเอง เข้าไปอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ คุณจะเชื่อหรือไม่ หรืออีกคำถามหนึ่ง ถ้า AI ฉลาดกว่ามนุษย์ทุกด้าน และสามารถออกแบบ AI ตัวใหม่ที่เก่งกว่าตัวมันเองได้ แล้วมนุษย์จะยังเป็นสายพันธุ์ที่คุมโลกอยู่อีกต่อไปไหม บทนำ มนุษย์กำลังเข้าสู่ยุคของการกลายพันธุ์ทางเทคโนโลยี หนังสือ The Singularity is Near โดย Ray Kurzweil เป็นหนึ่งในผลงานที่ทั้งถูกยกย่อง และถูกตั้งคำถามมากที่สุดในโลกแห่งอนาคตศาสตร์ เขากล่าวไว้ว่า ภายในปี 2045 มนุษย์จะไม่ใช่มนุษย์แบบที่เรารู้จักอีกต่อไป สิ่งที่เขากำลังพูดถึงคือ เทคโนโลยีจะก้าวล้ำ จนถึงจุดที่เราไม่สามารถแยกมันออกจากธรรมชาติของมนุษย์ได้อีก และเขาเรียกจุดนี้ว่า The Singularity ภาวะเอกฐานทางเทคโนโลยี ตอนที่ 1 เทคโนโลยีไม่ได้เติบโตแบบเส้นตรง แต่มันเติบโตแบบ exponential Kurzweil อธิบายว่า คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่า เทคโนโลยีเติบโตช้าและค่อยเป็นค่อยไป แต่ในความจริง มันกลับเหมือนเส้นโค้งที่ค่อยๆ ลากยาว แล้วพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง เหมือนที่เคยเกิดกับอินเทอร์เน็ต iPhone หรือ ChatGPT ที่คุณใช้อยู่ตอนนี้ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ การแพทย์นาโน และการขยายชีวิตมนุษย์ ล้วนเติบโตด้วยความเร็วแบบ exponential และเรากำลังเข้าใกล้จุดที่มนุษย์อาจหลอมรวมกับเทคโนโลยีอย่างถาวร ตอนที่ 2 การกลายเป็นอมตะอาจไม่ใช่นิยายอีกต่อไป Kurzweil คาดว่า ภายในปี 2030 เราจะสามารถย้อนกระบวนการชราภาพ ใช้นาโนบอทซ่อมแซมเซลล์ และอัปโหลดจิตสำนึกเข้าไปในคลาวด์หรือร่างเทียม เขาเรียกสิ่งนี้ว่า transcendence การข้ามพ้นจากร่างกายแบบดั้งเดิม มนุษย์จะไม่ต้องกลัวความตายในมุมมองของเขา แต่คำถามที่ตามมาคือ เมื่อเราไม่ตาย เราจะยังรู้สึกอยากมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ตอนที่ 3 เมื่อ AI ฉลาดกว่ามนุษย์ Kurzweil เชื่อว่า AI จะมีความรู้ ความสามารถ และจินตนาการที่เหนือกว่ามนุษย์ทุกด้าน และที่น่ากลัวคือ มันจะสามารถสร้าง AI รุ่นใหม่ที่เก่งกว่ามันเองได้อีกเรื่อยๆ นี่คือจุดเร่ง acceleration point ที่อาจเปลี่ยนสมดุลของโลกตลอดกาล ไม่ใช่แค่ว่า มนุษย์จะคุม AI ได้ไหม แต่เป็นคำถามว่า เราจะยังมีความหมายอะไร ในโลกที่ AI เป็นผู้สร้างสิ่งใหม่ทุกสิ่ง ตอนที่ 4 เส้นแบ่งระหว่างมนุษย์กับเครื่องใช้จะหายไป เรากำลังพูดถึงอนาคตที่เราอาจมีนาโนบอทในร่างกาย เชื่อมจิตกับอินเทอร์เน็ตโดยตรง และใช้ความคิดแทนเมาส์หรือคีย์บอร์ด Kurzweil มองโลกในแง่บวก เขาเชื่อว่ามันจะเป็นวิวัฒนาการขั้นต่อไปของมนุษยชาติ ไม่ใช่จุดจบ แต่คำถามที่เหลืออยู่คือ เราจะยังเป็นตัวตนเดิมของเราหรือไม่ หรือเราจะกลายเป็นแค่โค้ดข้อมูลในจักรวาลดิจิตัล ตอนจบ Awakening ทางเลือกยังอยู่ในมือของเรา แม้ว่า The Singularity is Near จะเต็มไปด้วยภาพของอนาคตที่ล้ำขอบฟ้า แต่มันไม่ได้บอกให้เรากลัวหรือยอมแพ้ ตรงกันข้าม มันเชิญให้เราตั้งคำถามว่า อะไรคือหัวใจของความเป็นมนุษย์ เพราะเทคโนโลยีอาจพาเราไปได้ไกล แต่มีเพียงจิตสำนึกที่ตื่นรู้ เท่านั้นที่จะพาเรากลับบ้านได้อย่างแท้จริง เบลสรุปเพื่อการตื่นรู้ จุดเอกฐานไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันกำลังมาถึง การเติบโตแบบ exponential จะเปลี่ยนทุกอย่างอย่างรวดเร็ว มนุษย์อาจควบรวมกับเทคโนโลยีจนแยกไม่ออก แต่ความหมายของการมีชีวิต จะยังคงเป็นคำถามที่ไม่มี AI ใดตอบแทนเราได้ เทคโนโลยีอาจเปลี่ยนทุกสิ่ง แต่การตั้งคำถามว่าเราเป็นใครยังคงเป็นภารกิจของจิตวิญญาณ